สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Top ten Enjoy สดๆ ทุกวันค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะคุณผู้ชมก็อยู่กับปูเซ่ค่ะ
และปอเปี๊ยะเหมือนเดิมค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนก็มีเรื่องราวข่าวอัปเดตนะคะ รวมไปถึง Top ten Enjoy นะคะ มาฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิมเลย
ใช่แล้ว
อือหือ
และ
จ้ะ
นอกจากนั้น
ทำไมหรือ
จะถามพี่ปูเซ่ว่า
ทำมา อับดุล
วันหยุดเฮ้ไม่ใช่
เอาละอ่ะ
วันหยุดสงกรานต์ที่ผ่านมาพี่ปูเซ่ไปเที่ยวที่ไหนมาคะ
จ้ะ โอ้ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ย ไปรอบโลกมาด้วย
ไปรอบโลกเอาใจไปอีกปะเนี่ย
เออ ไม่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 อันนี้นะคะ
มุกอีกปะเนี่ย
พี่ปูเซ่นะ เข้าอินเทอร์เน็ตเลยค่ะ ท่องโลกแล้วก็ไปสาดน้ำตามประเทศต่างๆเลย
ค่ะ จริงเหรอ
จริงเอาก็ไปรอบโลกปะล่ะ
อืม
เออ
ค่ะไปไหนมาอีกคะ
จริงๆแล้วเนี่ย พี่ปูเซ่แอบร้องไห้ไม่ใช่
โอ๊ย
พี่ปูเซ่ไปสีลมมา
ค่ะ
สนุกมากเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศเนี่ยสุดยอดจริงๆ แต่ว่าพี่ปูเซ่ไม่เห็นข่าวที่เขาออกอะที่แบบสาวๆแบบเปลือยด้านบนน่ะ น่าจะอยู่อีกฝั่งที่แน่ๆเลยอะที่แบบเออพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ ใช่ใช่มันมีข่าว
อืม
มันมีคลิปออกมานะ
ใช่ถูกต้องแต่ที่พี่ปูเซ่ไปอันนี้แบบ
เออ
ดงชาวสีม่วงมาก
ดงแล้วไปทำไมดงนั้นล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็พอดีว่าเดินผ่านไงแล้วแบบว่ามีเกย์สามหนุ่มนะคะใส่แบบกางเกงในตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบเต้นอยู่ข้างบนอ่ะเออแบบเห็นแล้วเฮ้ยแบบฮามากอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบตรงนั้นคือเกย์เยอะไงเขาก็จะเป็นประมาณนี้อยู่แล้วไงเออก็ไม่แปลกอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ก็สนุกดีเหมือนกันนะแต่ยังไม่หมดแค่นี้
จริงเหรอ อืม อืม อื ม ค่ะ ไป
มีอีก
ไปมาหลายที่เหลือเกิน
ใช่ถูกต้องค่ะอันนี้นะพี่ปูเซ่ก็ไปพัทยามาด้วย
ค่ะ อ๋อเป็นไงบ้างคะไปที่ไหนมาพัทยา
อืม อันนี้เหรอพี่ก็แบบว่าไปบางแสนมาเออแต่บางแสนนี่แบบว่าคนเยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ อือหือ
เป็นช่วงที่แบบเหมือนน่าจะเป็นวันไหลของเขาแหละแล้วคนเยอะจริงๆแบบรถติดยาวมากเพราะว่าเขาวิ่งเลนเดียวแต่ว่าพี่ปูเซ่เนี่ยก็ไม่ได้ไปเล่นสงกรานต์กับเขาเพราะว่าไม่กล้าลงไปช่วงบ่าย
อืม เพราะ
เดี๋ยวจะเป็นคนที่ผิวสวยไปคนนี้
เออเนาะมีเหตุผลมีเหตุผล
เออฮะ ใช่นี่ยังไม่หมดไปกินข้าว
ค่ะ
อร่อยมากเลยร้านนี้จะเป็นแบบเวิ้งอะเวิ้งแบบของพัทยาค่ะเออฮะจะเป็นเวิ้ง
เวิ้งคือแบบ
ใช่มันเป็นเวิ้งโค้งๆอย่างเงี้ยเออแล้วแบบสวยมากบรรยากาศถ้ายิ่งตอนพระอาทิตย์ตกนะยามเย็นๆเนี่ยสวยจริงอืมชื่อร้านริมผาอาหารก็อร่อยดีอือหือถ้ามีโอกาสก็ชวนแฟนไปก็ได้นะจ๊ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ไม่มีค่ะโสด
เอาเหรอ
เราทำไงดีอ่ะ
ไปกับพี่ปูเซ่สองคนก็ได้
เออพูดถึงจะพูดเรื่องอาหารทำไมเนี่ยเปียก็หิวแล้วเนี่ย
อืม ทำไมอ่ะ ไปงั้นเราก็ไปกินกันเลยดีกว่า
โอเคค่ะงั้นเราไม่ใช่
รายกงรายการก็ไม่ต้องกินแล้วช่างภาพไปกินข้าวกันไปเปล่า
ไป
เอ้า
ไม่ทำรายการก่อนเดี๋ยวตกงาน
เอาจริงเว้ยเฮ้ยเออ
ค่ะ
อะแล้วยังไง
แล้วก็
อืม
ส่วนเปียนะจะบอกเลยคุณจะแสดงว่าไม่ได้ไปไหนเลย
อือฮึ เอาจริงป้าแล้วอยู่กรุงเทพเหรอคะหรือว่ายังไงอะ
เออก็ ไปเดินห้างไงเพราะว่ามีความรู้สึกว่าตอนช่วงหน้าเทศกาลสงกรานต์อะไรแบบเนี้ยคนที่อยู่ในกรุงเทพอะจะน้อยมากไปเดินห้างนี่โอ้โหสบายสบายมากเลยคนก็ไม่เยอะอะไรอย่างนี้
อือฮึ อืม อ่าฮะ จ้ะ อื
ก็ดี
ม อ่ะแล้วในห้างเขาไม่มียิงปืนกันเหรอ
ยิงปืน
ยิงปืนฉีดน้ำสงกรานต์ไง
บ้าใครเขาจะให้เอาเข้าไปเล่นข้างในเหล่าเออแต่หน้าห้างอะไรอย่างนี้ก็มี
ไม่มีเหรอ อ้าวเหรอ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เออ ค่ะ
อือฮึ
รู้สึกว่าจะนอกเรื่องเยอะไปละค่ะพี่ปูเซ่ค่ะ
ได้ได้งั้นเราเข้าข่าวแต่ก่อนที่เราจะเข้าข่าวนะคะคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะมาร่วมสนุกกันได้ค่ะที่หัวข้อเทรนด์แฟชั่นเกาหลีนะคะตอนนี้เนี่ยอะไรมาแรงที่สุดนะคะที่เบอร์
ค่ะ
สี่ สอง สอง หนึ่ง แปด หก เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง แปด หก เก้า ค่ะส่งมาเยอะนะคะ
ใช่แล้วเราก็จะได้มารู้กันว่าตกลงแล้วเทรนด์ไหนที่ตอนนี้กำลังมาแรงอืม
อืม ใช่แล้วมาข่าวแรกดีกว่าข่าวนี้นะคะเป็นเรื่องราวของหนุ่มมาริโอกับสาวกุ๊บกิ๊บที่แบบว่าแอบไปดูแลหัวใจกันยามป่วย
ค่ะ ยามป่วย
เออพอดีกุ๊บกิ๊บไม่สบายไงแล้วโอเขาก็เลยแบบไปดูแลกิ๊บอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่ากิ๊บป่วยแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคู่นี้เนี่ยจะกลับมาชัดเจนเหมือนเดิมหรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจ
อ๋ อ ค่ะ คือตอนนี้อยู่ในสถานะสถานะเพื่อนอย่างเงี้ยเหรออื่
อือหือ ใช่ใช ก็เหมือนกลับมาเป็นเพื่อนสนิทกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก่อนอันนี้ใช่ไหมคะก็เป็นแฟนแล้วมาเป็นเพื่อนเออแล้วก็จะมาเป็นแฟนเออ
ม อืม เพื่อนเลยก็เป็นแฟน
คิดแล้วก็ปวดหัวเลยนะเนี่ยเรื่องราวความรักก็งงๆอยู่แต่ที่เรารู้นะคือช่วงที่กิ๊บกุ๊บกิ๊บไม่สบายเนี่ยเออก็โอก็มาดูแลรักษาหัวใจ
ค่ะ เออ อืม
เกี่ยวไหมอะไม่เกี่ยวใช่ปะ
โอ้โหเกี่ยวกันไหมเนี่ยก็เกี่ยวนะมีสิทธิ์เกี่ยวเพราะว่า
อ๋อ
เออก็ทำคะแนนไง
อ่าฮะ
อยากคืนดีก็ต้องทำคะแนนถูกปะล่ะอืม
อือหือใช่จ้ะอันนี้นะก็คือมาดูแลในช่วงที่ไม่สบายนี่เองแต่ว่าข้อตกลงที่จะกลับมาเป็นแฟนกันหรือเปล่าเนี่ยก็ยังไม่มีก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งอือหือว่าจะยังไงแต่ที่รู้นะคะคู่นี้เนี่ยก็อาจจะมีโอกาสก็ได้ในรัก
ค่ะ
return เพราะว่าหนุ่มโอ้เนี่ยก็เหมือนจะกลับมาง้อแต่เหมือนแบบไม่ได้ง้อเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยเออก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง
เพราะว่าเรียกว่าระยะเวลาที่เขารู้จักกันแล้วก็เขาคบกันนานพอสมควรนะเท่าเท่าที่รู้มา
อือหือ จ้ะ อืม ใช่
เออมันก็เกิดกระแสเยอะแยะเนาะว่าเป็น
อือหือ
คู่รักลวงโลกหรือเปล่าเพราะว่ามันมีตอนที่คุณกุ๊บกิ๊บเขาออกมาร้องไห้ไงที่บอกว่าเลิกกับคุณมาริโอแล้วอะไรอย่างนี้
อือหือ ใช่แล้วจ้ะ
แต่เขาก็ง้อง้อง้อกันอยู่ตอนนี้ยังไงก็ต้องติดตามดู
ใช่ถูกต้องนะคะ
ว่าจะเป็นเพื่อนหรือจะเป็นแฟนหรือว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าจะเป็นแฟน
ใช่ตรงนี้นี่ก็ต้องเผื่อใจกันต่อไปอะว่าเอ้ยตกลงจะเป็นแฟนกันไหมจะคืนดีกันหรือเปล่าเพราะว่าคู่นี้เนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นเพื่อนก่อนที่จะมาเป็นแฟนนะ
ค่ะ อืม
คบกันก็นานอยู่เหมือนกันถ้าเกิดกลับเป็นเพื่อนกันมันก็ไม่แปลกเรื่องของความรักเราก็ไม่รู้ไงเข้าใครออกใครก็ไม่ได้เหมือนกันอืม
ค่ะ ใช่ เข้าใครออกใคร
ใช่เพราะว่าหลายคู่ไม่
ผีสิงหรือเปล่า
ประมาณนั้นเพราะว่าหลายคู่เนี่ยจริงๆแล้วก็คือว่าเอ้ยเดี๋ยวคบกันเดี๋ยวเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยจากเพื่อนมาเป็นแฟนก็เยอะเออแล้วก็ต้องดูความพัฒนาของคู่นี้ต่อไปในอนาคตนะคะว่าจะกลับมาเป็นแฟนหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
จบแล้วใช่ไหมเอาเลย
แม่น
<laughs> แม่นมาที่ข่าวของเปียบ้างค่ะเป็นข่าวของคุณจุ๋ยนั่นเอง
อืม จ้ะ
คุณจุ๋ยวรัชยานะคะที่เหมือนกับแบบว่าช่วงนี้มีข่าวเหมือนกับเรานำเสนอข่าวเขาเยอะนะช่วงนี้
อือหือ อุ้ยแต่ช่วงนี้คือคู่นี้เนี่ยข่าวเยอะมาก
อืม
ระหว่างนิวกับจุ๋ยอะ
ใช่
ออกมาแบบเกือบทุกวันก็ว่าได้นะพี่ว่า
ก็มันเป็นเพราะว่าสาเหตุหนึ่งแหละเขาเพิ่งเลิกกัน
อือหือ จ้ะ
เออก็เลยมีข่าวออกมาว่าตอนนี้คุณจุ๋ยเนี่ยแบบว่าถ่ายแบบออกในแนวหวือๆนิดๆประชดคุณนิวหรือเปล่าประชดรักหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วคุณจุ๋ยก็บอกว่าไม่ใช่เออถ่ายเนี่ยถ่ายตั้งแต่ก่อนที่จะเลิกกับคุณนิวเสียอีก
อือหือ อือหือ อ่าฮะ
เออแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นรูปแบบชุดว่ายน้ำอะไรนะเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ
จ้ะ เซ็กซี
เซ็กซี่่
ใช่ไหม
แบบว่า บ๊อบบ๊อบแบบแบบนิดนิดหน่อยหน่อย
เออก็เหมือนข่าวว่าเลิกกันไงก็เลยมันเป็นกระแสไงเออว่าแบบถ่ายแบบนี้ประชดหรือเปล่า
เออไม่น่าเกลียด อืม นั่นแหละคุณจุ๋ยก็บอกว่าไม่ใช่มันเป็นเสื้อผ้าแนวแบบว่าหน้าร้อนมากกว่าเออไม่ถึง
อืม อือหือ เออฮะก็แค่เซ็กซี่เองนะยังไม่ได้ครึ่งของพี่อ้ำเลยนะเนี่ยพี่อ้ำแบบว่าเซ็กซี่ตัวแม่แบบเซ็กซี่มาก
นะ ค่ะ
อือหือ
หลังจากนั้นก็มีข่าวมาว่ามีหนุ่มกันเนี่ยมาจีบไงแต่ว่าคุณจุ๋ยก็บอกว่าเออไม่ได้จีบเป็นเพื่อนกันเฉยๆ
จ้ะ อือหือ อืม
ไปกินข้าวด้วยกันไปคุยเรื่องพิธีกรคุยเรื่องงานอะไรเงี้ย
อือหือ จ้ะ
เวลาไปกินข้าวเงี้ยเขาก็ไปกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆ
อ่าฮะ
อืมส่วนเรื่องแบบว่าจีบกันนอกลงนอกรอบแบบไม่มี
อ่าฮะ
เพราะว่าหนุ่มกันเขาก็มีแฟนแล้วนะ
อืม
อืมแล้วก็ตอนนี้ก็ขอมุ่งเรื่องงานอย่างเดียวเรื่องความรักก็คุณจุ๋ยก็บอกว่าขอพักไว้ก่อนละกัน
อือหือแต่จริงๆแล้วก็ไม่แปลกเหมือนกันนะเพราะว่าสาวจุ๋ยเนี่ยสวยอ่ะก็ต้องมีผู้ชายมาขายขนมจีบเยอะมากอยู่แล้วอ่ะ
สวย อืม สวยเบี้ยเคยเบี้ยเคยเจอตัวจริงนะผิวแบบผิวสวยมากเลยผิวสีน้ำผึ้ง
มันก็ไม่แปลกเลยจริงๆ อือหือ อ๋อฮะอ๋อฮะเนียนเลยใช่ป่ะ
ใช่ คล้ายๆพี่ปูเซ่เลย
จ้ะแต่พี่คงสวยสู้จุ๋ยไม่ได้อ่ะ
ค่ะ
เออ
เออ
มาต่อกันด้วยข่าวนี้ดีกว่านะคะสำหรับสาวจอยศิรักษ์ผ่องโชตินะคะซึ่งเล่นบทร้ายแล้วก็ละครเนี่ยเพิ่งจบไปกับเรื่องตลาดอารมณ์มีพระเอกสุดหล่อด้วย
อือฮึ ค่ะ อืม ใครเอ่ย
ใครเหรอได้ดูปะล่ะ
ดูก็จะถามพี่ปูไงเพราะว่าพี่ปูเซ่ต้องรู้เพราะว่าพี่ปูเซ่บอกว่าเออคนเนี้ยเป็นขวัญใจอ่า
พี่คริสนี่เอ
ถูกต้องดูดู
งเป็นแบบว่ากิ๊กอีกหนึ่งในยี่สิบของพี่คูเซ่
ยี่สิบเลยเหรอ
ใช่พี่มียี่สิบคนไม่รู้เหรอ
นี่สับรางยังไงอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่แบบมีความสามารถถ้าพี่บอกไปเดี๋ยวก็รู้กันหมดสิเอ
เออโอเคโอเค
อ ไม่ได้เลยสำหรับสาวจอยนะคะบอกว่า
เออ
feedback ละครเรื่องนี้เนี่ยคือดีมากๆเลยกลับมาเล่นละครเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งก็จะมีแบบว่าคนมาทวิตเตอร์เยอะแยะมากมายเลยนะคะว่าเอ้ยมีทั้งโกรธมีทั้งเชียร์มีทั้งต่อว่าแต่ที่รู้เนี่ยบอกว่าเกลียดชโลธรนะคะแต่ว่ารักพี่จอยอืมคงจะแบบว่าเอ้ยตีบทบาทได้แบบเยี่ยมอ่ะเพราะว่าสาวจอยจริงๆแล้วเนี่ยคือเล่นละครเยอะมากแล้วก็แต่ละเรื่องเนี่ยตีบทบาทได้เก่งจริง
อืม อืม ใช่
อือฮึ
ก็คือดาราที่เวลาเล่นละครแล้วมีคนรักมีคนเกลียดก็แสดงว่าเออทำได้ดีละตีบทแตก
ใช่ ถูกต้อง
อืมส่วนจะพูดถึงคุณจอยศิริลักษณ์นะ
อือฮึ
เคยเล่นละครเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ แสดงเหมือนกับเป็นนักร้องลูกทุ่ง
โอ้ยนานมาก
นั่นแหละเปียถึงจะถามพี่ปูเซ่ไงคะเพราะพี่ปูเซ่ต้องอยู่ในยุคนั้นแน่เลยเปียก็เพิ่งเกิดจำไม่ค่อยได้
เออ ทำไมคะ ไม่ค่ะไม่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 พี่ก็เพิ่งเกิดหลังปอเปี๊ยะ
เอาล่ะ
เออ
จริง
ทำไมอะเรื่องอะไรอะ
เรื่อง เปียก็จำชื่อเรื่องไม่ได้แต่รู้สึกว่าเขา
อือหือเป็นเกี่ยวกับลูกทุ่งใช่ป่ะ
เออเขาจะร้องเพลงเป็นเพลงลูกทุ่งแล้วก็จะบอกว่าเสียงดีมากเออนั่นแหละเลยทำให้เขาได้ร้องเพลงลูกทุ่งด้วยไง
อ่าฮะ ลูกทุ่งจ้าเพลงนี้ป่ะ
ใครแต่งคะลูกทุ่งจ๋า
พี่ปูเซ่แต่งเองออกจะเพราะ
<laughs> ค่ะ
เอออ่ะต่อกันดีกว่า แต่ที่รู้นะคะ
อืม
feedback ดีขนาดนี้เนี่ยละครจะมีเยอะขึ้นหรือเปล่าทางสาวจอยก็บอกว่าเอ้ยก็มีอีกแต่ว่าเป็นแนว comedy ที่เองก็คุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถติดตามผลงานกับสาวจอยได้
ใช่พูดถึงพูดถึงดารานะคะพี่ปูเซ่เราก็ยังไงอะดาราที่เก่งๆก็ควรจะ
อือหือ จ้ะ
เปลี่ยนบทบาทเล่นเล่นให้ได้หลายๆบทบาทไม่ว่าจะเป็นบทนางร้ายนางเอกหรือว่านางรองอะไรเออก็ต้องลองเล่นเพราะว่ามีความรู้สึกว่าถ้าดาราที่เล่นได้หลายๆบทบาทก็แสดงว่าเป็นดาราที่แบบมีความเก่งอะเออเป็นมืออาชีพ
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ ใช่แล้วถูกต้อง
อืม นะ
อยากเล่นมั่งอ่ะ
ขอสิคะ
ผู้จัดค่ะ ปูเซ่อยากเล่นละครอ่ะแต่ว่าจะตีบทแตกหรือเปล่าเนี่ยปูเซ่ก็ไม่รู้นะคะ ค่ะ น้องเปียคะยังไงคะ
เปียว่า <laughs> เปียว่าเพอเจอร์ไปกันใหญ่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
น้องเปียไม่อยากเล่นเหมือนกันเหรอคะ
เปียก็อยากค่ะแต่ว่าเปียกลัวว่าเดี๋ยวถ้าเปียเล่นเราเปียจะแบบล้ำหน้าพี่ปูเซ่อะค่ะ
โอ้โหกล้าค่ะเธอกล้าค่ะเดี๋ยวเราก็รู้นะคะว่าใครตีบทแตกค่ะ
ค่ะ
อ่ะต่อมาข่าวนี้
อ่ะ
อะไรคะ
เออข่าวของเปีย
เออ
เป็นข่าวของสาวคนนี้เลยค่ะเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรอะเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้ว
อ่ะฮะ อือฮึ
สาวโบสุนิตานั่นเองที่ตอนนี้ก็มีลูกสาวหนึ่งคนชื่อว่าน้องฮานิ
จ้ะ อือฮึ
น้องฮานินั่นเอง
แต่พี่สงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่าทำไมถึงกลัวภัยธรรมชาติอ่ะ
ก็นี่ไงที่เขาบอกว่าจะเออเบรกลูกคนที่สองไปก่อนเพราะว่ากลัวภัยธรรมชาติเพราะว่า
อืม
อาจจะนะไปคิดว่าแบบว่ามันไม่สะดวกหรือเปล่า ถ้าจะต้องมีเหตุแผ่นดินไหวหรือว่าสึนามิอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบคนมันท้องด้วย
อือฮึ อ๋อฮะ
หรือว่ามีลูกเล็กๆอะไรเงี้ย
อ๋อหรือว่าสาวโพเนี่ยเขาไปญี่ปุ่นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยญี่ปุ่นเขากำลังมีสึนามิแบบคลื่นยักษ์ใหญ่มากก็เลยแบบเฮ้ยกลัวไงพอไปเที่ยวเสร็จเออแล้วก็ท้องไงแล้วก็เจอสึนามิก็เลยรู้สึกหวั่นไหวภัยธรรมชาติอย่างเงี้ยหรอ เกี่ยวปะ
เออนะก็คงเกี่ยว
หรอ
ก็น่าจะเป็นไปได้
อ๋อฮะอ้าวหรือว่าประเทศไทย มีอะไรอะประเทศไทยพายุหมุนติ้วติ้ว
ก็ประเทศไทย ก็ประเทศไทยนี่ไงที่พม่าที่
อ๋อฮะ
ที่มีแผ่นดินไหวไปไง
อ้าวพม่าอยู่ในประเทศไทยเหรอพม่าก็พม่าดิไทยก็ไทยดิ
ไม่พม่าพม่ามันอยู่ติดบ้านเราไง
เออ
พอพม่ามันไหวใช่เปล่าพวกทางจังหวัดทางภาคเหนือมันก็รู้สึกเหมือนกัน
เออ อ่าฮะ
แหมพูดผิดไม่ได้เลยนะ
อ้าวก็จริงปะล่ะเออ
เออมามาพูดถึงเรื่องลูกสาวเขาต่อน้องฮานี้นะคะก็
ได้ยังไงอะ อืม จ้ะ
คุณโบก็บอกว่าเริ่มฉายแววศิลปินเพราะว่าตามคุณพ่อไง
อือหือ
พูดถึงทั้งคุณพ่อคุณแม่นี่ก็เป็นศิลปินทั้งคู่
จ้ะ
เออแต่ว่าจะออกไปในแนวคุณพ่อมากกว่าเป็นเพลงแบบว่าฟังฟังแล้วก็จะแบบมีเต้นตามนิดหน่อยเป็นแนวของคุณฝันดีฝันเด่นไป
อ่าฮะ จ้ะ
อืม
แต่น่ารักนะแก้มยุ้ยมากเลยอ่ะแต่แก้มยุ้ยเหมือนสาวโบเลยอ่ะ
เออนะ
อืม
คล้ายๆเพราะว่าสาวโบเป็นคนที่แบบว่ามีแก้มไง
ใช่ถูกต้อง
ตอนนี้น้องฮานีนะคะก็อายุได้หนึ่งปีแปดเดือนแล้วเออคุณโบก็บอกว่าเลี้ยงง่ายมากๆเลยก็เริ่มพูดละตอนนี้เริ่มเรียกป๊าป๊ามามาละ
จ้ะ อือหือ จ้ะ
เออแต่ว่าแกจะเป็นคนที่แบบขี้เก๊กมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ยอมแบบหยิ่งๆไม่ยอมเรียกแม่นะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้าแบบมีคนอื่นอยู่ในบริเวณนั้นด้วยก็จะเรียกเป็นเป็นน้าหรือว่าเป็นคุณยายอะไรอย่างเงี้ยเออแต่คุณโบก็บอกว่าเออก็ไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเวลา
อื ม อ่าฮะ
อีกหน่อยก็ต้องเรียกเองไม่เรียกตอนนี้อีกหน่อยก็ต้องเรียกถูกไหมล่ะ
ใช่ถูกต้อง
เออ
ฮ่า
อืม
สุดท้ายดีกว่าข่าวนี้
ค่ะ
เป็นเรื่องของยาย่าหญิงนี่เอง
ค่ะ
ค่ะก็หลังจากหายไปแปดปีนะคะก็กลับมาเล่นละครอีกครั้งหนึ่งแล้วอือหือนักร้องสาวคนนี้นี่ก็รู้อยู่นะว่าแดนซ์เก่งมากๆใช่แล้วแบบเอวเธอนี่แบบดีจำท่าเต้นเธอได้ไหมที่แบบอย่างเงี้ยเออแล้วเธอแบบเอวพริ้วมากๆเลยและตอนนี้นะก็กลับมาเล่นละครอีกครั้งหนึ่งเป็นเรื่องต้มยำลำซิ่งของค่ายบอดแคสต์นี่เอง
อืม แดนกระจายมาก เออใช่ใช่
อือหือ
อืมหมายถึงว่าห่างหายไปนานเลยแปดปี
ใช่คือไม่ได้รับละครเลยไงแล้วตอนนี้ก็กลับมารับละครอีกครั้งหนึ่ง
เอ้ยแต่ว่าเขาก็ แต่เขาก็ร้องเพลงใช่ไหมล่ะ
อืมก็ผลงานเพลงก็ไม่เห็นมากเท่าไหร่นะเหมือนกับหายไปพักหนึ่งไงเออเฮอใช่ตอนนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยดีใจมากเลยที่แบบว่ากลับมาเล่นละครอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับละครเวทีนะคะก็รู้สึกคิดถึงเหมือนกันก็ต้องรอโอกาสจากผู้ใหญ่ไงเออว่าผู้ใหญ่เนี่ยจะให้โอกาสเล่นละครเวทีไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ก็มีร้องบ้างหายไปพักหนึ่งค่ะ อืม จริงๆแล้วคุณยายหญิงนี่ก็ถือว่าเป็นคนที่มากความสามารถนะ
อืม ใช่แล้ว
ร้องเพลงเต้นเล่นละคร
อ่าฮะ
ถ้าอยากเล่นละครเวทีเปียเชื่อว่าอีกอีกไม่นานก็ต้องได้เล่นแน่ๆ
ใช่
อืม
ก็เสียงดีด้วยเต้นเก่งด้วยนะคะและที่สำคัญเนี่ยก็จะไปเปิดโรงเรียนสอนด้วยเป็นโรงเรียนสอนเต้นนี่เองอือหือ
เหมือนกับเหมือนกับคุณเบลไงใช่ไหม
เออฮะใช่
คุณเบลชัยนาดอก็เคยเปิดโรงเรียนสอนเต้นแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับมีปัญหาอะไรบางอย่างของเขาแหละ
จ้ะ
ก็เลย ก็เลยปิดไปเอ้ยแต่รู้สึกว่าจะเปิดใหม่แล้วนะตอนนี้เออยังไงก็ลองไปติดตามดูเออหรือว่าเราจะไปเรียนเต้นดีพี่ปูเซ่
อ่าฮะ ใช่แล้ว โอ้ยพี่บุเซ่ไม่ต้องเรียนแล้วค่ะพี่บุเซ่เต้นเก่งอยู่แล้วแค่แบบว่าสู้เขาไม่ได้แค่นั้นเอง
เออ